อยากให้ลั่นกันต้องจับอย่างนี้อืม
ลูกค้าสวยมาก
ลองดู
เออ จบด้วยน้องแอปเปิลโอ้ไม่มาฝั่งนี้เลยเป็นฝั่งนี้อย่างเดียว คือทำยังไงอ่ะให้ป้ายมันอยู่ตรงนี้ลูกค้าดูแบบนี้เลยอ่ะเอา ป้าย Apple นะคะรหัส เค เอส เอส เป็นผ้าพันคอนะ ผ้าพันคอป้าย Apple นะคะ ป้ายพี่เอาไปประกอบร่างมาแปะ
นี่
เออ ต่อติดคอ ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะลูกค้า ใส่แบบอุ่นๆอันนี้คือสวมลงคอไปได้เลย ตัวนี้คือสวมลงคอไปได้เลยนะคะเป็นผ้าพันคอเนาะตัวนี้เรียกผ้าพันคอนะลูกค้านะเอาหุ่นเล็กมาวางที่ไหน น่ารัก
ฮะ เออได้แล้ว นี่ไปไหนเนี่ย
สวยค่ะ สวยๆเหมือนเดิมบางทีบางคนใส่เป็นเสื้อได้เลยนะเป็นผ้าพันคอนะคะเรียกผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่บางคนเรียกอองโชนะหนูก็จำเข้ามาอีกทีลูกค้า ใส่ยังไง หาวิธีก่อน ใส่ไม่เป็นอ่ะ แม่ใส่ยังไงอ่ะ นี่หรอ เนี่ย ใช่ไหมอ่ะ
เรียบร้อย ได้แล้วพี่ ตั้งแต่สาม
นะแต่เขาแบบให้สวมแขนได้ลูกค้า
มานี่ไป แจกมาแล้ว
เขาจะทำแบบให้สวมแขนได้
โอ้
จะสวมแขนหรือไม่สวมแขนก็ได้เนาะหนูก็งงนะตอนแรกก็ทำไมมีแขนแค่แบบต่อนต่อนนึงอยู่ตรงเนี้ยอ๋อเขาแบบว่าให้ใส่เป็นแขนได้ นี่ กว่าจะจัดระเบียบสังคมได้นะ เหมือนรอบที่แล้วอ่ะโสภางงมาแน่ ใส่ ก็งงเหมือนกันแหละนี่ลูกค้าใส่อย่างนี้ค่ะ
อันนี้อะไร อันนี้อันนี้อันนี้โชว์ยัง
อะไรอ่ะ ก็เหมือนอันเนี้ย
เอาเมื่อไหร่นี้
ใส่อย่างนี้เออ งงลูกค้า เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่งงหนูก็งง
อ๋ออย่างนี้
มันเป็นงานรอบที่แล้วที่ลูกค้าแย่งกันลืมลำลืมลำเลยมันน่ารัก
โอ้ยจะกินได้
เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะคะลูกค้าเหมือนกับตัวเมื่อกี้ น่ารักเป็นลักษณะสวมคอ
เอ๊ะนี่สว วยนี่สวย สวย
ใส่ยากอีก ใส่ได้สองฝั่งสำหรับรุ่นนี้อ่าสีแดงสวยมาก
มีเชิ้ตยีนบางหญิงไหมคะ
เชิ้ตยีนบางหญิงเป็นเสื้อยีนบางหญิงลูกค้ามีทั้งแฟชั่นทั้ง
สองพันสอง
ทั้งไอ้นี่เลยทั้งเชิ้ตเลยมีสองอย่างอยู่ในกระสอบเดียวกัน นะคะเขาเรียกว่าเสื้อยีนบางหญิงมีค่ะพี่ สามพันวันนี้มีป้าย ป้ายโกกับป้ายกีก้าค่ะ มีป้ายโกกับป้ายกีก้า นี่สวยมากใส่อย่างนี้สอง อันนี้เป็นแบบสวมเหมือนกันค่ะ
โอ้
ไม่เอาบอกนะ
อืมครับอ๋อ
ผ้าพันคอนะลูกค้านะ ไฮโซ
ครับ
ไฮโซมากไฮโซไฮโซ สีดำเลยมองไม่เห็นเลยทีนี้
นี่ นี่ก็แขวนได้นะนี่
อันไหนถูกแล้วปะวะ บางตัวมันเป็นลักษณะแบบสวมทับลงไปเลยอ่ะพี่ ใส่ยังไงไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
นี่แบบนี้
รอบที่แล้วก็ปั้มกันอยู่นานนะก็จะได้ ตัวนี้รุ่นนี้ใส่ได้สองฝั่งเหมือนเดิม ใส่ได้สองฝั่งเหมือนเดิม สองด้านแล้วแต่เรา เป็นลักษณะแบบผืนใหญ่แบบนี้เนาะนะคะ
นี่สีดำก็สวย
ไม่ใช่เป็นผืนจ้อยๆนะ
เหมือนเสื้อเลยนะเนี่ย
อืม ก่อนอันนี้เดี๋ยวนะคิดก่อนนะลูกค้านะ แบบนี้เหรอ อ๋อรู้ละแบบนี้แน่เลย ต้องเก่งพอตัวนะกว่าจะ
เราจะได้
กว่าจะรู้ว่ามันใส่ยังไงนะ
นี่
แบบนี้แม่แม่เออน่าจะใช่ใส่ได้สองฝั่งนะคะใส่ได้สองฝั่งโอ้ยกว่าจะรู้ว่าใส่ยังไง แม่เจ้า อันนี้ก็คลุมไปเฉยๆเลยค่ะ คลุมคอไปเฉยๆ
เสียงหาย
เสียงหาย
บ้านดำ
เสียงหายโสเอามาดิ บ้านดำไม่มีเสียงเหรอ สวมไปใหม่
ไฟมันก็ติดแล้วนะ
ตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย นะคะลูกค้า เดี๋ยวนับชิ้นให้เอ๊ะลูกค้ามีรอบที่แล้วมีนับชิ้นไว้นะก็ประมาณเดียวกันนะคะ
โอเค
ประมาณเดียวกัน ได้ยินได้ยินไหม อุ่นๆนะลูกค้า น่ารักนะคะ เอาบอกได้เลย อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมนะคะแบบนี้ คุ้มๆนะคะแล้วสำหรับหนาวบางคนขึ้นดอย เนี่ยดอยช่วงนี้มีแม่คะนิ้งละ
สีดำก็สวย
อุ่น
เท่าไหร่คะแจ้งอีกรอบ
ตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย กระสอบใหม่ สองพันเก้าร้อย ซื้อสองลดสามร้อยค่ะ พี่ค่ะ งานน่ารัก ผ้าพันคอข่มปุ่ม ใส่อย่างนี้ก็ได้
เนี่ยนี่ก็ได้นี่
หรือจะปล่อยไปทิ้งทิ้งแบบคุณนายก็ได้
ป๊าบคุณคุณ นี่
อุ่นนะพวกนี้ลูกค้า
ดูสิ
อย่างนี้ก็ได้
ใช่ป่ะพี่อย่างนี้ป่ะ
ยังไง
มีขน fur ไหมคะ
ขน fur ไม่มีค่ะ ปีนี้ไม่เข้าเลยขน fur
อืม
เดี๋ยวรอดูสิ้นปีมีมาไหม
นี่เพิ่งต้นปีนะ
ใช่นี่เพิ่งต้นปี ปีที่แล้วไม่มา fur มีแต่ fur ฟุ้งฟิงได้ไหมคะ
มีเชิ้ตยีนไหมคะ
เชิ้ตยีนเนี่ยลูกค้ามีเป็นเสื้อยีนบางค่ะ ลูกค้ามันจะมีเชิ้ตด้วย แล้วก็มีแฟชั่นด้วยนะคะ อยู่ในนั้นสองอย่างอยู่ด้วยกัน
เดรสสีดำก็สวย
งานน่ารักนะลูกค้าเนี่ย
อะไรอ่ะ
บางตัวเป็นทรงแบบสวมสวมคอแบบสวมลงไปเลยอะ
ยังไงอ่ะ ยังไงจ๊ะ
สวมลงไปเลย
มันยังไง
ก็พันไงเหมือนกันนะใส่อย่างนี้เหมือนเดิมนั่นแหละใส่เหมือนเดิม ใส่ยากตรงไหนผ้าพันคอแล้วพี่เนาะ นี่ก็จะเป็นปักสีทอง ดอกไม้สีทองนะคะ ปักดอกไม้สีทองค่ะ
สีฟ้าสวยมาก
คุณนายเนาะ ใส่แล้วดูคุณนายไหมแม่
ไอเสื้อยีนบางนี่มีรีวิวให้ดูไหมคะ
อุ่นๆ เสื้อยีนบางมีรีวิวจากทักข้อความได้เลยค่ะ แล้วก็อีกป้ายหนึ่งยังไม่มีรีวิวแต่ขายดีขายฉ่ำเลยนะ อีกป้ายหนึ่งยังไม่มีรีวิวแต่ขายดีมากลูกค้า ยี่ห้ออะไรไม่รู้อันนี้สวยมากค่ะ
อืมสวยนี่สวย
กระลงกรุงเกงดีเหมือนกันเนาะ ลูกค้ามันเยอะมาก กลางแล้วนะ กลางแล้วนะตอนนี้นะ ใส่ให้ดูหลายตัวละ โดยประมาณเอานะลูกค้านะ สวยเหมือนเดิมค่ะ ฮาลูฮาลา ก็ใส่ได้ง่ายนะเอาจริงๆงงเหมือนกัน เป็นงานไอเทมใหม่ลูกค้า รีวิวไปรอบเดียวแล้วก็ไม่เหลือ รีวิวใหม่อีกรอบหนึ่ง สวยสวยลูกค้าผ้าใหม่ด้วย เอาบอกได้เลยนะ บางตัวก็แบบเหมือนแบบใส่คลุมลงไป บางตัวก็แบบ คลุมข้างค่ะ เขาจะมีแบบคอบอกนะว่าให้คออยู่ตรงไหน แล้วมันจะพอดี
นี
มัน่จะพอดีค่ะ สวมลงไปเลย ตัวนี้จะใส่แล้วก็โผล่คอมาเป็นฮูดได้ด้วยนะคะ น่ารักดี น่ารัก
นี่สีแดงสวย
ตัวนี้ก็น่ารัก มาลองกองเกง ดูยากเนาะลูกค้าเนาะต้องใส่เป็นครึ่งหุ่นอะแบบคราวที่แล้วถึงจะเห็นทรง
อ๋อ
สวย พันไปพันมาลูกค้าผ้าพันคออะ
อันนี้เหรอ มัดคอเลย
น่ารักตัวนี้เป็นแบบสวมลงไปเหมือนกันค่ะแค่สวมลงไปตัวนี้ดีกว่าใส่ตัวนี้ดีกว่าน่ารักมินิมอล
สวยนะ นี่สวยสวย
เหมือนเสื้อนะ control ก็คล้ายๆเป็นเสื้อไปได้เลย ใส่ control เป็นเสื้อไปได้เลย
เอาใหม่แล้ว
แต่ว่ามันจะคือแบบแค่คลุมสวมแล้วก็แบบเหมือนตรงเนี้ยเปิดอ้าโล่งๆอย่างเงี้ยค่ะ คลุมสวมลงไป ตอนนี้เขาฮิตไปเที่ยวไอ้นี่กัน
ไปพี่ ปีลานปะไปเชียงใหม่
ฮาบินลูกค้าใส่อันนี้ไปฮาบินเลย นี่ ขึ้นเหนือก็ได้นะ
เนี่ยได้แล้วตัวนั้น
ไปชมแม่คะนิ้งกัน เนาะ
ประมาณกี่ตัวคะ
อืม หนูลืม เดี๋ยวต้องดูที่หน้าโพสต์อีกทีลูกค้า
นั่นไงพี่
เขียนปะ เคเอสเอสรอบที่แล้ว
เรียนเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง ตัวค่ะ รอบที่แล้ว เจ็ดสิบสอง ตัว รอบนี้พี่นับในไลฟ์ได้เลยเนาะ หนูก็ก็เหมือนเดิมนะคะ รหัสเดียวกัน ป้ายเดียวกันนะคะ ซื้อสองลดสามร้อยตัวรีวิวเหลือ สองพันเจ็ดร้อย นะคะ ก็สอบใหม่ สองพัน สองพันเก้าร้อย นะคะ สองพันเก้าร้อย เป็นป้ายแอปเปิลป้ายเดียวกันเลย อุ่นแล้วก็สวยด้วยนะคะ ไม่เหมือนใครพี่คนขาย คนขายแบบนี้น้อย น้อย หนูมั่นใจว่าน้อย พี่จะเป็นเจ้าที่แบบว่าขายของไม่เหมือนใคร หนูเชื่อว่าคุณหญิงคุณนายจะชอบมากทรงแบบเนี้ย พี่เชื่อน้อง คุณหญิงคุณยายชอบมาก มันจะดูแบบหรูหราหมาเห่าไฮโซนะ ใส่แล้วคือต้องทิ้งมือนิดนึงอะ สมมติใช่ปะ สมมติใส่ใช่ปะก็จะต้องแบบ ทิ้งมือนิดนึงอย่างเงี้ย ให้มันดู <laughs> ให้มันดูเป็นคุณนาย นะแม่นะ เออ ทิ้งมือ เป็นปักนะตัวนี้แม่ ป้ายห้อย โอ้ ตัวนี้ของญี่ปุ่นเหรอ ตัวนี้เหมือนของญี่ปุ่นเลย ตัวนี้เป็นป้ายห้อยนะ อ่านไม่ออกเลยลูกค้าค่ะ แต่เป็นปักสีแดงสวยมาก เต็มเหรอ
มีงานเด็กไหมคะ
งานเด็กเมื่อกี้เปิดไปแล้วค่ะ งานเด็กตัวไหนเอ่ย ร่วมบ้างพี่
รหัส เค สอง เจ็ด จี
ฮะ
ยังไม่มีรหัสอะพี่ รหัส จี บี แอล จ้ะ
ร บานเด็กมี
รวมบางเด็กนี่ดูรีวิวเลยเพิ่งวันก่อนเพิ่งจะเปิดมานะ ลูกค้าป้าย
สีแดงราคาเท่าไหร่
เอออันนี้อันนี้สวยอันนี้สวยพี่
ขายส่งยกกระสอบจ้ะพี่จ๋า ขายยกกระสอบเลยสวยมากคุณหญิงคุณนายใส่กันนะคะ
ยกกระสอบเท่าไหร่คะ
สองพันเก้าร้อย สำหรับตัวใหม่นะคะกระสอบใหม่กระสอบนี้นะคะรีวิวให้ดูทุกตัวเหลือ สองพันเจ็ดร้อย ลูกค้ารับกระสอบใหม่ สองพันเก้าร้อยบาท
งานเดทฟุ้งฟิ้ง
เดทฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวหมด หมายถึงเดทเด็กใช่ไหมรหัส จี อาร์ ดี หมดค่ะ รหัส จี อาร์ ดี หมดโอ้ยดูสิสวยมากค่ะ แม่มันเลิศบอกเลยว่ามันเลิศอ้าวทำไมอ่ะ ทำไมตัวนี้ถึงไม่แขวนน่ะดูดิโส อันนี้ใส่ได้สองสีพี่ต้องกระจกให้น้องก่อน ใส่ได้สองฝั่งสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นฝั่งนี้หรือฝั่งสีเข้มนี้ก็ได้สวยทั้งคู่ สวยนะไม่แขวนแบบสวยให้ลูกค้าดู นี่ลูกค้าสไตล์แบบคุณหญิงคุณนายใส่เลยจริงๆ แบบนี้แล้วขายคือไม่เหมือนใครค่ะแบบนี้ ไม่ต้องไปขายเหมือนคนอื่นค่ะพี่ ให้เราเป็นงานหายากเข้าไว้ลูกค้าจะตามหาเราเองค่ะ ใครรับบอกได้เลยสำหรับรหัส เค เอส เอส นะคะลูกค้าเป็นไหมพรมผืนใหญ่นะคะแล้วก็
สวยเลย
ผสมพวกผ้าคลุมไหล่สวมหัวนะลูกค้าค่ะเป็นงานแบบนี้นะ งานไฮโซไฮซอสใส่กันนะคะคุณหญิงคุณนายชอบมาก อุ่น สองพันเจ็ดร้อย บาทป้าย Apple สำหรับตัวรีวิวนะคะกระสอบใหม่ สองพันเก้าร้อย บาทขอบคุณค่ะ